สวัสดีครับ มาเจอช่อง Artarai เที่ยวไงไปได้บ่อยครับ วันนี้ครับเป็นวันที่ 3 กรกฎาคมปี 65 นะครับ เป็นวันเริ่มต้นวันแรกในการจองเครื่องบินที่ร่วมในโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส 4 ส่วนต่อขยายนะ วันนี้เราจะมาแชร์เคล็ดลับนะครับทำยังไงถึงได้เงินคืน 100% จากการขอเงินคืนค่าตั๋วเครื่องบินนะ จากประสบการณ์ของคนที่เคยได้รับเงินคืนค่าตั๋วเครื่องบินมาเนี่ยนับครั้งไม่ถ้วนครับนี่ตามนี้ เนื่องจากว่ามีเพื่อนๆหลายคนเนี่ยก็จะ direct มาถามผมส่วนตัวนะว่าจองเครื่องบินให้จองวันไหนเนาะพอเราบอกวันที่ 3 กรกฎาคมแล้วสิ่งที่ตามมาก็คือว่าก่อนหน้านี้หรือปัจจุบันก็คือว่าเพื่อนๆเนี่ยมักจะไปจองผ่านเขาเรียกว่า เอเจนซี่นะก็คือพวก trip.com Traveloka Skyscanner อะไรลักษณะแบบนั้นเนี่ย แล้วเพื่อนๆเนี่ย เวลาจองแล้วเนี่ยจองไปกลับในสายการบินเดียวกัน แต่ได้เลขที่ Booking มา2 Booking นะดังนั้นจะกระทบทันทีสำหรับคนที่ เลือกโรงแรมมาเที่ยวด้วยกันแค่คืนเดียวเพราะอะไร เพราะคุณมีตั๋วขาไป1 booking กับ1 booking นะทำให้คุณไม่สามารถขอเงินคืนได้ครบทั้งจำนวนนะ อันนี้คือสิ่งที่เราจะแบบ เตือนให้ทุกคนระวังไว้ให้ดีๆนะครับว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยถ้าคนมาถามผมเนี่ยผมจะแนะนำให้คนจองตรงกับสายการบินพวก Air Asia Thai Airways Vietjet Bangkok Airways นะอันนี้ดีสุดไปกลับจะได้เลขที่ booking เดียวอันนี้คือข้อระวังนะครับและอีก trick หนึ่งของการจองตั๋วเครื่องบินนะ เพื่อนๆหลายคนคงจะมี voucher ที่เป็นคล้ายๆ cash voucher อยู่ในมือค่อนข้างเยอะจากการที่สายการบินเนี่ยเลื่อนจากช่วงโควิดนะ ให้เพื่อนๆเนี่ยเอา cash voucher ตรงนั้นนะที่เปรียบเสมือนเงินสดอะมาใช้เลยครับในโครงการเราเที่ยวด้วยกันเนี่ยเพราะว่าถ้าเพื่อนๆใช้เนี่ยเพื่อนๆสามารถ เหมือนกับหักได้เงินคืนใน 40% น่ะที่เราไปติด cash voucher ไว้เช่นเรามี cash voucher มี10,000สมมติเราไปกลับเนาะ เราไปกลับเนี่ยเราได้คืน 40% max 3,000 เนาะเพื่อนๆก็ได้เงินคืน 3,000 กลับมาเนี่ยเป็นวิธีการได้เงินจาก cash voucher นะครับจาก voucher ของสายการบินที่เราติดเนาะอันนี้เป็น trick เล็กๆน้อยๆครับที่แนะนำนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่อยากแชร์คือเราเที่ยวด้วยกันเฟส 4 ส่วนต่อขยายเนี่ยมีสิทธิ์ห้องพัก 1,500,000 สิทธิ์ก็จริงแต่สิทธิ์ตั๋วเครื่องบินที่สามารถขอเงินคืนได้เนี่ยมีแค่ 200,000 กว่าสิทธิ์นะเดี๋ยวโชว์ตรงนี้ เนี่ยจะเห็นว่าสิทธิ์แค่นี้มันมีผลกระทบยังไงถ้า คนไปเที่ยวก่อนก็จะมาขอเงินคืนก่อนถูกไหมครับสิทธิ์นี้ก็จะหมดก่อนดังนั้นเนี่ยคุณต้องวางแผนเขาเรียกว่า first come first serve เลยนะถ้าคุณต้องการคืนค่าตั๋วเครื่องบินเนี่ยต้องรีบๆไปเที่ยวในช่วงแรกๆนะเพราะว่าถ้าคุณไปเที่ยวในช่วงท้ายของโครงการเช่นตุลาคมเนี่ยอาจทำให้คุณไม่ได้สิทธิ์นี้นะอันนี้ระวังไว้ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนดูแล้วเนี่ยยังมีข้อสงสัยครับสามารถสอบถามผมมาได้ในคอมเมนต์หรือลิงก์นี้ได้เลยนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกด subscribe ครับให้กับช่อง Artarai เที่ยวไงไปได้บ่อยด้วยครับแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปถัดไปครับบ๊ายบาย